กราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องยามเช้านะครับผม ตอนนี้ก็มากู้กระบอกรันนะครับผม ยามเช้ามืดนะครับผม ใส่ไว้ 16 กระบอกครับ เดี๋ยวไปรับชมผลงานกันนะครับผม เป้าหมายด้านหลังนะครับ ตรงนี้ 8 กระบอก ข้างหน้านู่นอีก 8 กระบอกนะครับ เดี๋ยวดูแต่ที่เดี๋ยวมันจะมีปลาไหลอยู่เปล่า อาศัยอยู่นะ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันครับ
Mrr Sophorn Kh.
ครับผม ตอนนี้ลงมาด้านล่างแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมแต้มกันครับ แต้มแรกไม่มีนะครับผม ดูหลังสองกันครับ หลังสองก็ไม่มีนะครับผม ต่อด้วยหลังสามครับ ตัวเล็กนะครับผม หลังสามครับ มีแต้มอยู่ ไปต่อครับ หลังที่สี่ครับผม ไม่มีครับผม หลังสี่ หลังที่ห้านะครับผม มีครับผม หลังที่ห้า ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูหลังที่หกกันครับผม ที่หกไม่มีครับผม เดี๋ยวไปต่อกันครับ ต่อด้วยหลังที่เจ็ดครับผม ไม่มีครับผม เดี๋ยวไปต่อกันครับ ต่อด้วยหลังที่ 8 ครับผม แปดกระบอกนะตรงนี้ ไม่มีครับผม ตรงนี้แปดกระบอกนะครับผม ได้มาสองแต้มครับผม เดี๋ยวไปดูอีกแปดหลังกันครับ นี่ครับผม ใส่ไปแปดกระบอกนะครับ เป้าหมายที่ 2 ครับผม เดี๋ยวไปดูแต้มกันครับ มาหลังแรกครับ มีแต้มไหม หลังแรกพลาดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแต้ม 2 กันนะครับผม แต้ม 2 ก็พลาดนะครับผม ดูแต้ม 3 กันครับ มีอยู่นะครับผม หน้าตัวเล็กนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ หลังที่ 4 ครับผม ไม่มีนะครับผม นี่ไง ผมเจาะรูไว้เยอะนะครับผม ถึงยกมาไม่มีน้ำนะครับผม ก็มันจะเป็นง่าไม้ไผ่ด้วยนะครับผม น้ำออกหมดนะครับ มีปลาไหลก็หนักเลยนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมหลังที่ 5 กันครับ ใส่ไว้ข้างในสระนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีแต้มไหมครับ ถามน้าๆ อยู่แถวนี้ก็บอกต้องลองเอามาลองดูนะครับผม ไม่มีนะครับผม ไปครับ มาต่อด้วยหลังที่ 6 โอ้ ตัวใหญ่นะครับผม มีแต้มนะครับผม หนักอยู่ครับผม ตัวนี้ ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะ มีเสียงดิ้น เหลืองทุกข้างเลยครับ ไม่ตัวหนึ่งก็สองตัวนะครับผม มีแต้มให้พ่อแม่รับชมแล้วครับผม เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ เรามาลุ้นกันต่อครับผม หลังที่ 7 แล้ว คิดว่าแถวนี้ไม่มีแต้ม มีแต้มเลยนะ พลาดนะครับผม หลังที่ 7 เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ หลังที่ 8 มีแต้มอยู่นะครับผม โอเคครับผม หมานอยู่ครับ เดี๋ยวไปชมกันด้านบนนะครับผม นี่ครับผม มีคนใส่อยู่นะครับ ตอนที่ผมมาใส่ยังไม่มีนะครับผม ไม่รู้เขามาใส่ตอนไหนนะครับผม หมายครับผม สระกว้างอยู่นะครับผม มีคนใส่เยอะนะครับผม หลายหลังนะครับผม นี่ แล้วข้างหน้านู่นนะครับ นู่นครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมผลงานกันครับผม ว่าจะได้กี่แต้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่อแรกกันนะ พลาดครั้งที่เยอะเลยนะ พลาดหนึ่ง สอง สาม แต่ได้ตัวหนึ่งนะครับผม ตัวใหญ่ ไม่รู้จะใหญ่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ เปิดแล้วนะ โอ้ ใหญ่จริงครับผม นี่ครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ใหญ่อยู่นะครับผม เดี๋ยวมาดู <laughs> นี่ผม แต้มสอง <laughs> มองไม่เห็นนะติครับ <laughs> โอ้โห เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีก <laughs> เท่ากับมวนบุหรี่แล้ว พลาดเยอะนะครับผม แห้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูกระสอบนี้กันนะครับผม กระสอบกู้มาเมื่อกี้ครับผม พลาดหนึ่ง อันนี้มีแต้มอยู่นะ เปิดแล้ว นี่ นี่อีกตัวหนึ่งนะ ได้มาสองตัวครับผม ไปไหนเล่า นี่ แกะไม่ออก ตัวนี้ครับผม หน้าตัวใหญ่นะครับผม เห็นหางไหมครับ มีสองครับผม แต้มนี้ สองหางครับ หัวมาแล้วหนึ่งครับ สอง สองแต้มครับผม หลังนี้ โอ้โห สุดยอด นอกนั้นพลาดหมดเลยนะครับผม ใช้ลูกปลานิลแค่แปดตัวครับผม ได้กระบอกรัน 16 กระบอกครับผม โอ้ สองตัวครับผม ตัวนิ้วก้อย นี่ครับผม ตัวเล็กมากครับ โอ้โห ตายแล้วครับผม ท่านผู้ชม ไปครับ ครับผม สรุปผลงานครับผม ได้อยู่ครับผม โลหนึ่งครับผม นี่นะครับ ดูตัวครับผม โอเคครับผม ได้มาโลนิดๆ นะครับ โลไม่เยอะครับผม ก็พี่ๆ น้าๆ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม ทำคลิปทำต่ออยู่ข้างหน้าครับผม โอเคครับผม ขอลาไปก่อนนะครับผม